อ่าสมมติว่าทักอารมณ์ฟุ้งซ่านใช่ไหมเราก็ทักขึ้นมาเลยค่ะอารมณ์ฟุ้งซ่านกำลังเกิดขึ้นกับจิตปึ้งแอะฉันเห็นเธอแล้วนะน้องฟุ้งซ่านอ่าอารมณ์ฟุ้งซ่านกำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังมีความฟุ้งซ่านนะมีอารมณ์ฟุ้งซ่านเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเฮ้ยจิตจิตกับฟุ้งซ่านเนี่ยมันตั้งกันอยู่อย่างนี้นะ จิตกำลังมี อารมณ์ฟุ้งซ่านอารมณ์ฟุ้งซ่านกำลังทำอะไรคะกำลังปรุงแต่งจิตมันกำลังจะคืบคลานจะไปกินจะไปกินจิตแล้วแล้วอ่าอ่ากำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกอารมณ์ฟุ้งซ่านที่ปรุงแต่งอยู่มันก็จะค่อยๆแบบอืมกำลังจะเล่นงานเราแล้วตัวตนเก่ากำลังจะดึงจมูกเราไปฟุ้งต่อกำลังจะสมมติโกรธก็จะดึงเราไปโกรธเพิ่มโกรธต่อโกรธต่อยอดไปอีกอะไรเงี้ยหรือไฟที่มันที่มันจะดับตัวมันเองได้มันก็ไม่ดับมันก็จะสมมันขึ้นมาแต่พอเราทักอารมณ์แบบเนี้ยซ้ำๆอ่ะมันกำลังจะกินอีกเราทักอีกอารมณ์ฟุ้งซ่านกำลังเกิดขึ้นกับจิตเนี่ยฟุ้งซ่านเริ่มรู้ตัวแล้วเอ๊ะอะไรนะเธอรู้จักฉันด้วยเหรอเนี่ยที่ผ่านมาเธอไม่เคยรู้จักฉันเลยฉันก็เลยกลืนกินเธอได้แต่พอเราเริ่มทักบ่อยๆทักย้ำๆทักย้ำๆ อารมณ์ฟุ้งซ่านกำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านอารมณ์ฟุ้งซ่านกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกอารมณ์ฟุ้งซ่านปรุงแต่งแอะมันก็จะเริ่มแบบ ตอนแรกมันจะคืบคลานกัดกินต่อเชื้อไฟเพิ่มเชื้อให้กับเรามันก็จะเริ่มชะงัก กึกกึกมันจะเริ่มแบบระบบรวนพอล่าเราใช้เราใช้เลเซอร์สูงมากแทงเข้าไปนะคะ มันก็จะอ๋อเหรอเออทำไมอ่ะคือแบบมันเริ่มแต่ก่อนมันจะเป็นเนื้อเดียวกันนี่แหละเขาเรียกว่าตัวตนตัวตนคืออะไรคือการคงอยู่อะไรบางอย่างคงสิ่งนั้นน่ะตลอดไป ในเวลายาวนานแล้วคิดว่ามันจะไม่หายไปนั่นน่ะเขาเรียกว่าอัตตาหรือว่าตัวตนถูกไหมคะคือการอยู่ แบบนั้นตลอดเวลาแต่พอเรามีสัมมาทิฏฐิเนาะเรามีสัจธรรมความจริงเข้ามาเราเข้าใจสัจจะว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นมันก็หายไปได้มันเกิดขึ้นที่ไหนมันก็ดับที่นั่นได้อ่ะแสดงว่าฟุ้งซ่านเกิดที่จิตมันก็ดับไปได้สิอ่ะพอเราเข้าใจอย่างเงี้ยพอเราทักอารมณ์แบบเนี้ยมันก็จะเริ่มแบบฟุ้งซ่านก็จะเริ่มงงๆเอ๊ะทำไมเธอรู้จักฉันแล้วล่ะฉันก็ไปรวมตัวกับจิตเธอไม่ได้แล้วมันจะกลายเป็นสภาวะแบบนี้คืออารมณ์ฟุ้งซ่านกับจิตเนี่ยเป็นอิสระต่อกันคือไม่ได้เป็นกันและกันแล้วคำว่าไม่เป็นนี่แหละเมื่อคุณไม่เป็นเมื่อไหร่คุณไม่เป็นฟุ้งซ่านเมื่อไหร่ คุณจะถูกเคลื่อนไปอีกตำแหน่งจิตหนึ่ง ก็คือการเป็นอิสระออกมานั่นเองนี่แหละคือการที่เราจะจัดการอารมณ์หรือว่าการบริหารอารมณ์หรือว่าการที่เราจะเจริญรุ่งเรืองได้ตอนที่เราไม่เป็น ใครกระจ่างตรงนี้บ้างคะตรงนี้เนี่ยเป็นถ้าพูดถึงการฝึกจะค่อนข้างละเอียดในเรื่องของการเป็นเพราะที่ผ่านมาเราเป็นมาตลอดเราเป็นอันนั้นเราเป็นอันนี้เราเป็นคนไม่ดีเราเป็นคนดีเราเป็นคนไม่น่ารักเราเป็นคนน่ารักเราเป็นคนหงุดหงิดเราเป็นคนขี้หงุดเราเป็นคนขี้กลัวเราเป็นเราเป็นมาตลอดอะแต่การที่เราฝึกจากแต่ก่อนกลัวกับเราเนี่ยมันโอ้โห หมุนวนกันปรุงกันสนุกสนานทำให้เกิดอาการอื่นอย่างเช่นมือสั่นเคยไหมกลัวจนสั่นมือสั่นกลัวจนปากสั่นกลัวจนใจสั่นหรือเกลียดใครสักคนแล้วแบบมันเลือดขึ้นหน้าอะไรเงี้ย หรือโกรธกันสักคนเลือดขึ้นหน้าเนี่ยมันขึ้นหน้าได้ยังไงมันต้องมาจากจิตก่อนไงมันถึงเลือดขึ้นหน้าได้ใช่ไหมหมายความว่ามันปรุงกันรุนแรงมากมันก็เลยเกิดสิ่งนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจระบบของการเป็นของเราเออแต่ก่อนเราเป็นอันเนี้ยเราไม่เคยลอยตัวตนเก่าไปเลยแล้วเรากระแสชีวิตใหม่จะเข้าตรงไหนอะสมมติว่าเรากอดกันอยู่ตรงเนี้ยแล้วคิดว่าชีวิตใหม่จะเข้าตอนไหนมันไม่มีที่ว่างนะคะแต่พอเราทักอารมณ์หรือว่าเราเริ่มฝึกแบบเนี้ยไม่ว่าเรากระทำอะไรก็ตามเราสามารถที่จะสร้างสติสร้างสมาธิให้กับเราได้อันเนี้ยคือสิ่งที่กวางทำอยู่ทุกวันนี้แล้วก็เป็นปัจจุบันตอนนี้นะคะ